สงสัยเจ้าที่จะแรง ลมอะไร แรงแรง ข้างนอกว่าน่ากลัว ข้างใน น่ากลัวกว่าข้างนอกอีก ของเก่าเยอะด้วย แต่ให้รู้บ้าง ว่าใครเป็นใคร คนอย่างฉัน พี่เปียโน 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 เฮ้ย ตกใจหมดเลย พี่
น้องปอยเองค่ะคุณนายขาจำปอยไม่ได้เหรอคะ
ว้ายบ้าโผล่มาในตอนนี้ตกใจหมดเลยบ้านก็น่ากลัวคนก็น่ากลัวเฮ้ย
ก็คุณนายบอกว่าจะมา4 โมงเย็นแล้วทำไมเพิ่งโผล่มาตอนนี้ล่ะคะ
ใครโผล่เธอละโผล่ขึ้นมาเนี่ยฉันละตกใจหมดเลยเฮ้ย
ขอโทษค่ะคุณนายค่ะ
ไม่เป็นไรที่หลังจะโผล่อย่างนี้อีกตายแต่งตัวไม่เกรงใจรัฐบาลบ้างเลย
อ้าวป้าเพิ่งมาถึงเหรอครับ สวัสดีครับ
สวัสดีจ้ะแม่ แต่งตัวให้มันรู้ฤดูกาลบ้างยายดูฉันเป็นตัวอย่าง ไปเข้าห้องเถอะฉันอยากจะอาบน้ำมันร้อนเหลือเกินอ่ะอบอ้าวแหมวันนี้ ท่านเจ้าคุณ ท่านเจ้าคุณครับ ท่านเจ้าคุณจำพยูนได้ไหมครับ
ไปแล้วคนแก่เป็นลมช่วยกันนิดเดียว
ท่านเจ้าคุณ
อย่ามาตายในหอนี้นะ
ท่านเจ้าคุณ
คุณคงนี้คือ
ป้าพยูนครับป้าผมเองครับ
อ๋อที่บอกมาเมื่อคืนเหรอ
ครับ
อ้าวไม่ใช่ลุงหรือหรอกอ่ะ
ไม่ทราบว่าที่นี่มีผีด้วยเหรอครับ
แต่กล่องไม่มีหรอกค่ะพอคุณเข้ามาก็มีอยู่2ตัวค่ะ
ใช่
อ๋อค่ะ
ปอยเองค่ะ
เล่นไปเรื่องผู้ชาย มาดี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  ดีดี ดีดี อ่ะ เสร็จฉันแน่นางอุษามณี
อ๋อคะเรียกมานีทำไมคะ
อ่ะ เมื่อกี้ได้ยินพูด นึกว่าจะรอดแล้ว เก็บ
เฮ้ยป้าส่งบอลมาดิ
ทานโทษค่ะ
<laughs>
มาดิมาดิ
เสร็จฉันแน่
ป้ามันทำไมวะป้า
ครับ อุ้ย ไม่ทราบว่า
เฮ้ยรำคาญจริงๆมันใช่คนมาต้องจ้อง
ไม่พูดพอแล้วค่ะพอแล้ว เห็นไหมคุณพยุงคงไม่ใช่หรอกหน้าตาใสซื่อคงไม่ใช่หรอก
ไม่ใช่แล้วยังไง ก็อาเกียลงคนไปบอดมันลืมไปขอเอาลูกบัสอ่ะฟาดใส่สารพาหมดเลย
ยูนไม่ได้ทำอะไรเลยนะคะยูนเพิ่ง กลับมาจาก ไปออกกำลังกายมาค่ะแล้วก็พอ2 ทุ่มก็ พอทุ่มก็หลับแล้วค่ะ
พูดอีกครั้งสิคะ
ยูนเพิ่งกลับมาค่ะพอ2 ทุ่มก็ ง่วงแล้วค่ะพอทุ่มก็หลับเลยค่ะ
เห็นไหมนี่เห็นไหมหน้าตาเขายังเพิ่งตื่นใหม่ๆดูของตายังงงอยู่เลยแสดงว่านอนมานาน อาคิกลืออีกแล้วนะ
จริงๆนะเจ๊
ยังมาเถียงเจ๊อีกถ้าอย่างนั้น
พอ เอากลับไปนอนเถอะ
ท่านเจ้าคุณ
คุณพายุง
ป้าเห็นอีหยังนี่ลุกขึ้นเถอะ
ใจกล้าเนาะ โอ้โห
คนที่นี่แปลก หน้าตาแปลก มองอะไรไม่รู้สายตาก็แปลก เหมือนเจออะไร
ไม่แปลกได้ไงเจอของแปลก
ไป เข้ากลับเข้าห้อง ห้องใครห้องมา
คนอะไรสายตาก็แปลกๆชอบทำตัวแปลกๆ นะคะแหม่เคาะจังเลยแม่ โอ้ โอ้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  โอ้ นางปอย เมื่อกี้เธอถีบฉันเหรอ
เปล่านะคะคุณนายปอยเพิ่งออกมาเมื่อกี้เองค่ะ
โอ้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 
เห็นไหมบอกว่าปอยไม่เกี่ยวไง
นี่ อ๋อหนังนี่เร็วนะ อ้อมข้างหลังแล้ว มันถีบข้างหลังแหมอย่างนี้มันน่านึกโอ้โอ้ โอ้
คุณหญิงพยูน คิดจะลองดีกับอีฉันใช่ไหม
ไม่ใช่ไม่ใช่ชื่อพยูนชื่อพอมหรือจริงๆชื่อพอืดพอมอะค่ะ
อย่าทำให้พูดติดติดขัดขัด
ไม่ได้จริงๆค่ะจริงๆช่วยจริงๆนะคะโอ้ยช่วยด้วย พี่ค่ะคุณอภิสิทธิ์นะคะช่วยด้วยค่ะวางไปแล้วโอ้ย
<coughs>
อีปอยอีปอยโอ้ยอีปอย ฉันไม่ได้ทำอะไรแกนะโอ้ยโอ้ เปล่าไม่ใช่
ว่าแล้วก็จัดเจ็กสีเจ็กสองให้ชุดใหญ่เลยนะก็ขอให้อยู่หอกันอย่างร่มเย็นเป็นสุขนะ ข้าแต่สางที่เคารพอย่าถือโทษกกพวกเราเลยใช่หัวหมูปีกไก่เราก็เตรียมพร้อมไว้หมวกเรียบร้อยแล้ว
ใช่ ใช่
ใครที่มังเป็นคงทำก็ให้ไปหักคอคงทำ
ใช่ ไม่ใช่ไม่ใช่
พูดอย่างนี้มีพิรุษนะ
พิรุธอะไร ฉันไม่เคยมีพิรุธกับใครนะ รู้ได้ไงฉันมีพิรุธฉันว่าหักคอมันดูเหี้ยมโหดเกินไปมันดูตายแล้วน่ากลัวอย่าเลย
ช่างเป็นคงที่มีจิตใจสะอาดถึงแม้จะหน้าเหี้ยแต่จิตใจดี
อืม อยากจะรู้เกินกิ๊บติดหัวมันเนี่ยซื้อมาจากที่ไหน
สำเพ็ง
ต่ำ
มึงตีต่ำอีสัตว์
เจ๊ พี่ปอยปอยปอย
ผมเจอพี่ปอยอยู่บนห้องครับ
ปอยตายแล้วใช่ไหม โธ่ปอย ปอยไม่น่าโดนบีบคอตายอย่างนี้เลยปอยโธ่ น่าสงสารเลยปอย
คุณประยุงคุณรู้ได้ไงว่าอีปอยมันตายแล้ว
เดา เฉย
ๆหล่อนมีพิรุธอีกแล้วนะ
พิรุธอะไร ไม่เคย ไม่เคยเลย
อีปอยตายแล้ว
ปอย ปอยตายซะแล้วโธ่เห็นกันอยู่หลัดๆไม่ได้เลยปอย
ใครฆ่ามันวะ
สงสัยจะเป็นนางอุสามณีค่ะปอย
สามณีเหรอ
ปอยไม่ได้เลยปอย ปอย ปอยปอยตายซะแล้วโธ่ ไม่ค่อยกันอยู่หลัดๆไม่ได้เลยปอยอ่ะ สอดรู้สอดเห็นจริงนะ
พยุงอย่าตามฉัน
กูเห็นป้าพยูนเขากำลัง
อะไร เห็นป้ากำลังอะไร
ไม่เห็นครับ
เห็นป่ะเมื่อกี้เนี่ย
ไม่เห็นจริงๆครับ
แน่ใจ
ครับ
เห็นเมื่อไหร่บอกป้าด้วยนะ
ครับ
เฮ้ยต้นไม้มึงเห็นอะไรวะ
กูเห็น
เห็นอะไร
กูเห็นป้าพยูน เขาอยู่ข้างหลังมึงอะ
ตกใจหมดเลย เห็นไหมเมื่อกี้เนี่ย
ไม่เห็นอะไรเลยครับ
อย่าให้ป้ารู้นะ
เห็นอะไร คุณพยุงเพิ่งมาเหรอคะ
ก็มาช้ามัวแต่เซ็ตผมอยู่
อ๋อ เชิญเลยค่ะ
รู้ไหม ใครฆ่าอาริยา
ฮะใครคะ
พยูน ไม่ได้ฆ่า
วิงวับได้เฮี้ยมาก
แต่จะบอกให้ก็ได้ว่า ใคร
ใครคะเป็นคนฆ่า
นางอุสามณี
กูไม่ได้ฆ่า อย่ามาใส่ร้ายกู
ประยุนคุณประยุนช่วยคุณประยุนหน่อย คุณประยุนเป็นยังไงบ้าง
รู้สึกตัวหรือเปล่าเนี่ย
เดี๋ยวให้ตักออกมา ดึงออกมาสิ
ว้ายเกิดอะไรขึ้นเนี่ยเจ๊ข่าวดีข่าวดีฉันหาหมอปราบผีได้แล้ว เขาจบ World Law International Institute from Switzerland แต่เขาชอบปราบผี
แน่นะ
แน่แน่แน่
จะหาคนมาปราบกูเหรอไม่มีทางหรอก อุ้ย โอ้ มึงตายมึงก็ยังยิ้มเนาะ
Raku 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 raku
อีเจ๊ตายพระอาทิตย์จะแยงรูอยู่แล้วนะ
ดูสินอนหน้าบานเต็มเตียงเลยอ่านอะไรเนี่ย สวยสั่งได้
ตายแล้ว
บ้าโยคะ
อีเจ๊
อ้าว แล้วนี่คอยไปไหนอ่ะ
ก็ยังอยู่นี่
ทะลึ่ง ถามว่าคอยเนี่ยไปไหน
เอ้า อาคนไปไหนวะเมื่อคืนก็นอนอยู่ด้วยกันอ่ะฮะ
แล้วไปไหนอ่ะ
อาคอยไปไหน หรือว่ามัง
มันอะไร
ทำไปอะไรเข้าไม่ไล่แล้ว
อุ้ยอุ้ยอุ้ยเปล่านะคะอุ้ยพยุนเปล่าพยุนเปล่านะคะ
เปล่าอะไรก็มึงทำก่อกันอย่างงี้อ่ะ
พยุนไม่ได้ทำอะไรจริงๆพยุนไม่ได้ทำอะไร
ไม่ทำอะไร
จริงๆไม่ได้พยุนไม่ได้ทำอะไรคุยเขาเข้ามาหาพยุนเองเพราะเห็นว่าพยุนสวยอ่ะ
เห็นว่ามึงสวยมึงพุกได้ยังไงอียุงคงอย่างมึงมันแล้ว
โอ้ย แม่ทำไมเหรอ
แต่แม่
ช่วยยุนด้วย ช่วยยุนด้วย ไป ช่วยยุนด้วย
ตายแล้วคืนเดียวหลงกันขนาดนี้เลยเหรอเนี่ย
โอ้ยบ้าไปแล้วอะ
ใจหมดเลยเฮ้ย
อีพยูน มึงทำเสน่ห์ใส่อาโคยใช่ไหม
เปล่านะคะ โคยเข้ามาหาพยูนนะเพราะความสวย
ถุย มึงมองกระจกบานไหนว่ามึงสวย
ทุกบาน
อาโคย ถ้าทั้งโลกนี้เหลือผู้หญิงอยู่สองคนมีอีแก่นี่กับฉันเนี่ยอาโคยจะเลือกใคร
เลือกพยูน
เป็นยังไง
ไอ้ตาต่ำ
โคยไม่เป็นไรนะ
นี่
เฮ้ยอะไร
อีพยูน โต๊ะบูชายันมึงตรงนี้ไปไหน
ไม่มีใครยันบูชาไม่เคยมีใครยันค่ะ
อย่ามาตอแหล
ไม่เคยมีอะไรในห้องนี้
มันอยู่ตรงนี้มันหายไปไหน
ไม่มี
มึงเอาไปต้อนไปไหนฮะอีพยูน มึงบอกกูมาเดี๋ยวนี้ว่ามึงเอาไว้ที่ไหน
นี่เป็นยังไงอะเป็นไงจัดการจัดการ นี่ ฉันจะทำลายวิญญาณแกเอง โอ้
ได้หรือยังค้างกูจำอะไร
อยู่นิ่งๆสิ
โอ้ยโอ้ยกูร้อน โอ้ยกูร้อน
โอ้ยโอ้ย เป็นไงบ้าง
ขอบใจมากลูกสาวมณีตรีชดา
ไม่เป็นไรหรอก ว่าแต่ว่าเรากลับไปตั้งหลักกันก่อนดีไหม
ดี
<laughs> พรุ่งนี้แล้วสินะ ที่จะเกิดสุริยคราส ถึงเวลาแล้ว ที่เราจะส่งดวงวิญญาณนางอุสามณีและตีชดา ให้ตกนรกหมกไหม ไม่ได้ผุดไม่ได้เกิดตลอดไป นางปอย <laughs> เฝ้าปรำพิธีนี้อย่าให้ข้าเข้ามายุ่งเด็ดขาดเข้าใจไหม ท่านเจ้าคุณ เราจะรักกัน ทุกชาติไป พูดสิ
เราจะรักกันทุกชาติไป
อีกที
เราจะรักกันทุกชาติไป
อีกที
เราจะรักกันทุกชาติไป
<laughs> เบิ้ล <laughs> เราจะรักกันทุกชาติไป พวกแกขึ้นมาเนี่ยคิดจะมาทำลายพิธีฉันเหรอ ไม่มีทาง
อาคอย มาหาแม่เร็ว
คอยมาหาน้าสิ
อีเจ๊ไหนมึงบอกว่ามันเป็นคนดีไง
จริงด้วย คงลีมันไม่แต่งหน้าอย่างนี้หรอก
นางพยูน ฉันถามหล่อนหน่อยเถอะ หล่อนทำแบบนี้ต้องการอะไร
แกไม่เป็นฉันไม่รู้หรอก นางอุษามณีตีชฎา มันข่มเหงน้ำใจฉันขนาดไหน
ไม่จริง คุณหญิงต่างหากที่คอยข่มเหงน้ำใจพวกดิฉัน
ไม่จริง นางชฎาดำชฎาขาวพวกแกข่มเหงน้ำใจฉัน ถ้าไม่เชื่อ ฉันจะเล่าให้ฟัง
ตรงนี้ยังไม่เห็นจะสะอาดเลย
ตรงนี้ถูไปแล้วนะคะ
ก็ถูอีกไง
โอ้ย โอ้ยโอ้ยโอ้
ทำไมจะบ่นทำไมจะบ่นทำไมเบาอีก
ย
ควันเข้าตาฉัน
หลบไปอยู่ทางนี้สิคะ
อย่าเถียงมันมีอะไรไหมมันมีอะไรไหม
นี่ตรงซอกเล็บนี่
ซอกเล็บค่ะ เอ้าแล้วไปจุ่มอีกทำไมล่ะคะ เช็ดแล้วนี่คะ เช็ดแล้วแล้วไปจุ่มอีก เอาจุ่มอีกทำไมล่ะคะ
เปลี่ยนข้างฉันเปลี่ยนข้าง
อ๋อเปลี่ยนข้างค่ะโอ้ยโอ้ยโอ้ย โอ้ย
แก
โอ้ย โอ้ยโอ้
โอ้ยทรมา
ยโอ้
น
ยทรมานเหลือเกินโอ้ย
พวกแกสองคงนี่มันเลวชักชั่วจริงๆเลย
อีลวงโลก อีพวกหูเบา มันเล่าแค่นี้ก็เชื่อมัน
เชื่อสิวะ
ฉันจะเล่าความจริงให้ฟังว่าฉันสองคนน่ะ ตายเพราะใคร
ทุเรศ
ตอแหลข้ามชาติ
ดูชัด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 ตรงนี้ตรงนี้บอกให้ตรงนี้ นั่นตรงนี้ล่ะตรงนี้ล่ะตรงนี้ร้อนนะเมื่อไหร่จะร้อนใส่ไฟเข้าไปสิไฟอ่ะ ใส่ไฟไม่ใช่ฟืนไฟมะพร้าวอ่ะต้มมะพร้าวอ่ะให้ต้มมะพร้าวอ่ะ
ค่ะ
ใส่เข้าไปเร็วๆข้าว
คุณหญิงจะกินทั้งลูกเลยเหรอคะ
ผักเนี่ยผักใส่เข้าไปเร็วๆผักใส่เข้าไปเร็วๆเร็วๆใส่ผักใส่พริกเร็วๆพริกชักช้าทำเร็วๆสิเร็วๆ เนี่ยเร็วๆสิเร็วๆโอ้ยจักรจี้ พอแล้วจักรจี้ นี่
คุณหญิงคะ
อะไร
หัวเปียกค่ะ
หัวเปียกไปเล่นน้ำมาเหรอแอบไปเล่นน้ำมาใช่ไหมเมื่อกี้ล้างเท้าอยู่ไปแอบไปเล่นน้ำใช่ไหม นี่ทีหลังจะไปเล่นน้ำอีกนะ
คุณหญิงโหดอะ
ฉันชื่อประยูนนี่ฉันผิดหรือไงฮะ
คุณหญิงพยูน
แล้วเธอชอบไปเล่นเล่นแต่ตรงนี้ได้ไงสองคนฉันบอกแล้วไงอย่ามาโหนเข้าใจไหมเข้าใจไหมเข้าใจไหม เอ้ยเอ้ยเอ้ย
โอ้ย
นี่มึงนี่มันชั่วกว่าใครทั้งนั้นเลยให้ตาสีไฟปากจุ้ยโง่
ไปหาเจ้านายเงาะเงาะ
งอ